เอาไม้เซลฟี่ให้หนูหน่อย โอ้ยเปิดไลฟ์ไม่ทันเลยทุกคนฝนมันตกไม่หยุดนะคะ หนูเพิ่งเดินเข้ามา แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใส่ไม้แป๊บหนึ่งนะ แบงค์พันแบงค์พัน กระเป๋าหนูอ่ะ ขอแบงค์พัน แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอแบงค์พันเนี่ยแม่นิตยาหนึ่งใบค่ะ เอามันได้อยู่เอาได้ อ่ะแบงค์พันให้ลูกไม่ต้องติดหรอกแบงค์พันแม่เดียวเก็บหมดเลยใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ
ลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน
แบงค์พันแม่นิตยาไปแล้วนะคะ
สดใสและแม่ ที่ใครก็ขอเป็นแฟนคุณแม่สวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับได้มาปังให้รับทุกคำสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ฝนตกมาก
ไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้เรามีทรัพย์สินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมทะเล
อ้าวได้ชุดแล้วเหรอ
เพลงเพลงน้ำเพลงท่าลูกค้าแน่
ขยับของไปก็ได้ ขยับของไปเก้าอี้นู้น
รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยค่อยรวยสมใจ เฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีชัยที่สิ่งใดสมหวังดังใจปอง
ก็ยกสูงๆนี่ไม่บังหรอก นั่งแล้วยกลง นั่งกับพี่ปุ๋ม แป๊บนึงนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะหนูใส่ชุดคลุมฝนกันแล้วนะคะแต่ว่าถ้ากางร่มมันบังข้างหลังนะคะ ทุลักทุเลหน่อยนะคะวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ยอมใจยอมใจยอมใจ ยอมใจเลยจริงๆ มาเปรียบไปด้วยกันนะ เปรียบไปด้วยกันมาเพราะรักเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับโอ้ย หยุดฝนหน่อยก็นี่แหละปักตะไคร้ฝนตกหนักขนาดนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs> ในหน้าฝากมาใช่ไหมตอนนี้หนูมีค่าข้าวต้มมัดอยู่
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะยิงยาวไปจะ
หกพัน น่าจะแปดพันนะคะทุกคนตอนนี้นะหก
เปียกฝนกันทั่วหน้า
เมื่อวานมันมีห้าพันแปดมาบวกห้าร้อยบวกห้าร้อย
ครับ อะไรนะเอาตะไคร้ไปปักแม่พร้อมรับสึนามิไหมนะ
พันแปด ของแม่มานิดอีกสามเจ็ดพันน่าจะเจ็ดพันห้านะคะประมาณเจ็ดพันห้านะคะ
รอรู้จักเออ
ทุกคนหนูไม่ได้จดนะวันนี้ถ้าใครให้นะคะ แจ้งเลยแล้วใครอยากจะน้องไผ่กำลังทำศัลยกรรมใบหน้าผ่าตัดอยู่ในห้องนะคะ
อ๋อวันนี้ครบรอบสองปีด้วยนะครับ
ก็เลยไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องคอยดูแลนะคะเพราะมีหมออยู่ใกล้ชิดนะคะ
อืม ใช่ไหม ตัวจริงหล่อมากหล่อขอบคุณมากครับ ปากหวานพริกเลย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ หนูก็ขอให้ผลผ่าตัดนะผ่านไปด้วยดีนะคะ
อ๋อ
ขอให้ลูกหนูปลอดภัยเนาะ
ขอบคุณครับ
หนูก็ดีกว่าหนูอยู่ซึมๆอยู่บ้านนะคะทุกคนหนูมาที่นี่ก็ยังยังมารับกำลังใจจากหลาย
ขอบคุณครับครับ
ๆ คนนะคะก็ยัง
ขอบคุณครับ
happy อยู่นะคะ
อ๋อหล่อขึ้นขอบคุณมากครับชมนี้มีกำลังใจขอบคุณครับขอบคุณครับหล่ออะไรนะ หล่อกับตู้เย็นแค่คนไม่ใช่หัวหมูขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาแซลมอนอ๋อแซลมอนเพราะว่าอยู่ใครเก็บหัวหมูไว้ตู้เย็นขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อลงบนใต้แต่รถ
อ่ะ จะไม่เอาเอามงกุฎเอาอะไรออกไปเลยมงกุฎกุหลาบ
วันนี้เหมือนใส่เอ็มวีเลยนะสาวๆ หน้าใส่ผมขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรมันกันน้ำออกอยู่แล้ว
แม่เอ๋
กำลังจะ
กีฬาสี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถอยใหม่
ไม่กีฬาสีกัน อ่า
ถ้ามันพังก็เดี๋ยวถอยให้ใหม่นะจ๊ะที่รักโทรศัพท์ที่รักนะคะถ้ามันพังเดี๋ยวถอยให้ใหม่
ต้องรีบกลับไปสระผมเลยนะวันนี้
ใช่ของหมดเลยกุหลาบที่เอามาหนูไม่รู้ผีเสื้อของแม่ธนชพรมาเอาไปยัง
อะไรนะแม่ นี่ของแม่ออกครั้งแรกเลยน่ารักมากขอบคุณ
ยังไม่มีใครมาเอาอะไรเลยใช่ไหม
นี่นี่แม่เขามาแล้ว
ขอบคุณครับ
ผีเสื้อแม่นิตยาผีเสื้อ
ขอบคุณครับ
ยังค่ะ
แม่
ขอบคุณครับ
เอ่อ
ใครนะกุหลาบแม่บางออนผีเสื้อแม่ทองพรนะคะไม่มีบางใคร
ยิงกันเลยยิงกัน เห็นแป๊บๆของหนุ่ม
ไม่มีไม่มีอ่าแม่นะ
เชิญไม่ใช่เชิญข้างหน้าเหรอ ข้างหน้าดิ
อันเนี้ยถุงเนี้ยของแม่นะ
สองหนุ่มสามหนุ่มมาคิวไว้เหรอ ใครมาบ้าง
ถุงเนี้ยของพี่นะ
เอเอแต่ต้องเอา
มันมีไอ้เนี่ย
มา
ไอ้นี่ออก
น้องหยี
มามา
เรารักอ่ะเอกิฟของแม่อ้อยอ่ะ
เอามาให้ เอาออกเลยเดี๋ยวให้แม่อ้อย
ถ้าต้องสู้ที่ไหนนะ
แล้วก็คุกกี้
เชิญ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 
<coughs> น่าจะเป็นพี่แก้วส่งมาเป็นบราวนี่คุกกี้อะไรลดความอ้วนให้อะไรอ๋อพี่เห็นเขา
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออน่าจะแม่แก้วส่งมาของเพิ่งมาหนูก็เลยหยิบใส่มาเลยไง
ครับ หลุดหลุดหลุดนะหลุด
แต่หนูยังไม่ได้ทักแม่แก้วไปไง
ขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณทุกคนนะ
มากันสามหนุ่มเนาะโอเค ฝากนะฮะ
พี่วรรณปาไม่มาไปดูช่องทัพที่หนึ่ง
น้องเออุตส่าห์มาฝนฟ้าตก
ไม่ขอเอง
ใครนะป
ขอบคุณครับ
น้องเอตาบอดอะ
นกเอาล่ม สูง
จ้ะ
ล่มบางกล้อง
โอ้ ย
ไม่ไม่ไม่มันไอ้นี่มันหลุด
จ้ะจ้ะ
น้องโบมา
อ่ามาโบ เดี๋ยวต้อยมา
น้องทรายฝากจับมือด้วย
จัดมาเลยจ้ะ
ทราย
โอเคได้เลยครับได้เลยขอบคุณครับ
พี่นอมฝากจับมือด้วย
ไม่เคยเห็นเลยโอ้
ไลค์ให้ไหม
ให้ ได้ได้
เครื่องหายไปแล้วเพราะหมอฉีดออกมาแล้ว
ฮะ
ขอบคุณครับ
มีอันใหญ่แม่
ดีใจ
ได้
แต่มันบังคนข้างหลังไง
ได้ยินเสียงน้าปานนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะแม่พอละ
ทำไมจ๊ะ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นไร
นะแค่นี้ก็ใหญ่
ความสุขไม่มีอะไรให้ความสุขตลอดสองปี
มีอันเบอร์เริ่มเลยแต่กลัวบาง
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ร่มหนูใหญ่มากอ่าอันนี้ของใครคะแม่วงเดือนนะคะพวงนี้นะคะ
ทำอะไรด้วยนะฮะ มาเพลงจัดมาเลยจ้ะโอเค
จะรีบจดเลยนะคะแม่อังกำลังจดให้อยู่นะคะ
แนะนำให้น้องต่อไปปักตะไคร้ให้หน่อย
โหตกหนักกว่าเดิมทุกคนยังไม่หยุดนะคะ
อะไรนะ
ตกหนักกว่าเดิมตกแรงด้วย
โอ้เดี๋ยวพายุเกมาเลยโอ้ถ้าน้องซันปักเนี่ยพายุงวงช้างเลยละ
<laughs> อายุงวงช้างก็จะหมุนลื่น
อืม โตไปปักดิตะไคร้
<laughs> โบไว้ปากตะไคร้
เอาปักตะไคร้หน่อยดิ โอ้ตาย
ขอบคุณมากนะคะทุกคนเลยนะคะขอบคุณพี่ปาวานด้วยนะคะสีน้ำทะเลนะคะวันนี้
ประเทศไทยหายไปเลยอ่ะ ฮะ น้องฟิวไปปัก เอาตัวมันเองไปปักขอบคุณครับ
ไปทำบุญให้น้องบางคนใส่บาตรด้วยอะไรด้วยแล้วส่งผลให้น้องนะคะขอบคุณนะ
นะแม่ปักเอง
แม่ขยับ
คะ
แล้วแม่ลองโลกใจกันปักเลย
มานั่งด้านหน้าได้ไหมไม่มีคนนั่ง ขยับไปข้างหน้าเลย
จริงครับน้ำจะท่วมประเทศไทยเลยขอบคุณครับ
เขาไม่มีคนนั่งกั้น
ตั้งแต่บ่ายสาม
ไม่มี
ไว้ทำไม
เนี่ยนะไม่น่าเราไม่หยุดเลย
คนนั่งแม่อยากไปนั่งหน้าเลย
ขอบคุณดาวด้วยนะคะ
นั่นน่ะ
ครับ
ตั้งใจจะ
ว่างๆน่ะไม่มี
ขอบคุณครับ
ไปมากแต่
คนนั่งเขา
ฝากให้ไกล
ฝนตก
ไม่มาแล้ว
ใจถึง
แม่แม่แจ้งค่าข้าวต้มมัดได้เลยนะคะตอนนี้นะคะจะได้รีบจดแล้วก็
นี่เพลงมา ของใครของไม่เก็บ ขอเพลงแค่เหรอ
รีบเก็บสมุดนะคะ
ไปให้ไกล
ฝนมันเยอะนะคะตอนมันลงเยอะมาก
และไปถึงที่จุดหมายโปรดจงมั่นใจ
โอ้ยที่ป้านกใช้อันอันใหญ่อันเดียวไม่ดีกว่าเหรอ
ที่ทำลงไป ถูกแล้ว
ฮะใช้อันใหญ่อันเดียวไม่ดีกว่าเหรอ
คนแน่วเท่านั้นผู้ชนะ
มันงุ้มลงอะสิ
ขอบคุณครับแม่ มาต่อเลยโอ้โห
งุ้มลงอะมัน
แม่มีนาสองร้อยขอบคุณค่ะ
บางกอก
อ่ะต่อไปจ้า
ขอบคุณครับ
อาจจะมีร่มบางบ้างนะคะเพราะว่าทุกคนก็ต้องกางร่มนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โหนี่หรือบางกอกที่กับบางนอกตั้งหลายศอกหลายว่า
แม่รัตดาห้าร้อยขอบคุณนะคะ แม่รัตดาห้าร้อยเจ๊นกห้าร้อยขอบคุณนะคะแม่โสภาสามร้อยค่ะ
รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
แม่น้องน้อยหนัก
ห้าห้าแล้วก็สาม
ทุกคนเดินจนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
สาม โอ้ อย่าให้น้ำหยดใส่สมุด
ตอนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา
ต้องเอาอันเดียวแม่น้ำมันหยดใส่
ต้องเอาวันเดียวน้ำมันหยดใส่
ต้องเอาอันเดียวน้ำหยดใส่
เดี๋ยวคนกอกเขาจะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นะ โอ้ย คอยโต ฉันเดินหาตกก็มองซ้ายขวา
ซึมซึมมันซึมไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนเล่ม
ไม่เจอเลยอากะปิหรือคนกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา อ่ะโอ้โหนี่เรียกบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า
จ้าจ้าจ้า
รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ทุกคนเดินจนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
แม่เอื้อ สองร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาบางกอกมีน้องทิ้งผู้หญิงจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า
แม่รัตดาจดให้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
คนบางกอกมีน้องทิ้งผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า อะโอ้โหนี่หรือบางกอกที่กับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
แม่มีนาเห็นแล้วค่ะ
รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินจนหัวไหล
พรุ่งนี้จะมากอดมาค่ะ
ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
ไปเลย
ขอบคุณครับ
เอามาลัยออนไลน์ออกไปด้วยดิ พี่แอบไม่ออกเหรอ
ยังมาออนไลน์ไม่ได้ออกกระเป๋ามาเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่ ไปเลยเอาไปเลย กลับมาดีแป๊บนึง
ไปยืนรอน่ะ ฝากฝากน้องทรายมอบนะคะ วันนี้นะคะ ค่าข้าวต้มมัดห้าร้อยโหวตหนึ่งพันให้ไผ่ห้าร้อยขอบคุณแม่แววนะคะ
มาบางกอกมีน้องทิ้งผู้หญิงจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็จะไม่อายใจกล้า
ฝากโหวตแม่น้องเดี๋ยวหนูไปจดโหวต ไปโหวตหนึ่งพันแล้วก็ให้ไผ่ห้าร้อยขอบคุณแม่แววนะจ๊ะ
คนบางกอกมีน้องทิ้งผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า อะโอ้โหนี่หรือบางกอกที่กับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายบา รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา ขอบคุณครับ โอ้โหบางกอก
มาลัยออนไลน์นะคะ ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็หัวใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
บังบังบัง เจ้าของหัวใจมา
เล็บเท้าสวยมากเลยลุยน้ำตัวออกหมด
แซวแซว แซวแซวพี่ชาย
เล่นนะ
เล็บเท้าสวยมองมายันเล็บเท้า
น้ำบ้างไหม เล็บผมยังไม่ออกนะ
ตลกตลก อาจับมือให้พี่นอมแล้วนะจ๊ะเอามองไม่เห็นอาจับเอาน้องทรายจับมือนะ
ขอบคุณครับ โบ
น้องทรายจับมือให้ทุกคนแล้วนะคะ
มา
เออรองเท้ามันเด่นรองเท้ามันเด่น
เข้าต่อเลย กำลังมากำลังมาไม่ใช่อารมณ์ฝนกำลังมา
รองเท้ามันเด่นจ้า ฝนกำลังมา
ขอบคุณครับนะครับผมขอดื่มน้ำสักนิดนึง นะครับ นะอะไรนะ
น้องมีหลังคาค่ะ น้องมีหลังคา
ไอ้สองคนนี้พูดอะไรไม่รู้
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ
ไม่มองเลยเหรอสองคนเนี้ยมองใครอะ อะไรจ๊ะ อะไรนะ วันนี้วันอะไร วันนี้ครบรอบนะฮะ ครบรอบสองปีสองปี
สองป
สีองปี ขอบคุณทุกคนนะ
ครบรอบสองปีคอนเสิร์ตแรกของน้องนะคะ
วันแรก วันแรกจำจำจำได้จำได้ จำหน้าหลายๆคนได้วันนี้ก็ยังจำได้
เฮ้ย หวานหวาน อย่าถามชื่อแม่
นะ
จำหน้าได้
นี่
<laughs> จำหน้าได้
ไปยังชื่อ
โอ้ จำชื่อแม่ทุกคนไม่ได
อะไรนะ
้
จำหน้าได้ก็ต้องจำหน้ามีคนเดียว
เอ๊ะ
มีคนเดียวมีคนเดียว จำหน้าได้เกือบแทบทุกคน นะอ่ะเพลงต่อไปสนุกกันกับสวยขยี้ใจ
ว้าว